สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิรินทร์ศรีสุพัฒน์ค่ะ คุณตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ โรงเรียนบ้านขุนด่าน นำโดยท่านผอ.อัศนัยวารีศรีค่ะ วันนี้ก็จะมาพาชม โรงเรียนคุณภาพนะคะค่ะจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นป้ายหน้าห้องของเรานะคะ ก็จะมี คุณครูประจำชั้นมีตารางเรียนของเด็กๆนะคะ แล้วก็ตารางเวรทำความสะอาด ของนักเรียนนะคะค่ะต่อไปก็จะเป็นบอร์ดวันสำคัญ วันสำคัญต่างๆ แล้วก็เป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ที่ทำในวันสำคัญต่างๆค่ะค่ะแล้วก็จะมี คุณครูประจำชั้นประถมปีที่ 3 อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณครูมนัสวีวงศ์กรศิลป์นะคะค่ะแล้วก็จะมีนะ สมาชิกของชั้นเรียนของเรานะคะค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็น สถิตินักเรียนของเรานะคะ วันประจำวันที่ 7 มีนาคมพุทธศักราช 2567 นะคะ เราจะมีนักเรียนชายทั้งหมด 10 คน นักเรียนหญิง 7 คนรวมทั้งหมด 17 คน วันนี้นักเรียนของเรามาเต็มค่ะ ค่ะมาดูมุมแรกของเราที่หน้าห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นมุมสื่อการเรียนรู้นะคะ มุมสื่อการเรียนรู้เราก็จะจัดทำ สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น รูปดินสอ ไม่ว่าจะเป็นกล่องบล็อก ไม่ว่าจะเป็น CMC นะคะ สื่อตัวนี้เราก็จะเอามาให้เด็กๆทำเด็กๆก็จะมาเล่นตรงช่วงกิจกรรมตอนกลางวันนะคะ ค่ะกิจกรรมที่เป็นสื่อที่เด็กๆเล่นและชอบทำคือเกมบิงโกนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาโดเรมอนเล็กๆล้มลุกเด็กๆชอบมากค่ะ ไม่ว่าป.1 ป.2 เขาก็จะทำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นCMC สุภาษิตสำนวนสุภาษิตเป็นจิ๊กซอว์นะคะ ต่อมาเราก็มาดูมุม ICT ของเรานะคะ เราก็จะใช้โน้ตบุ๊กในการ ทำการสื่อสารแล้วก็มีทีวีจอใหญ่ มีเครื่องเสียงนะคะ ไว้ลด ของคุณครู ลดเสียงของคุณครู อันนี้ผลงานของนักเรียนของเรานะคะ ที่ทำโดยจากนักเรียนของเรา เช่นการระบายสีเติมคำเสร็จแล้ว ก็จะมาตัด เป็นใบงานที่สวยงามของนักเรียนของเราค่ะ เด็กๆก็จะทำอย่างตั้งใจและลงสีอย่างเนียนนะคะ ค่ะห้องของเราก็จะมี ทั้งมุมภาษาไทย มุมคณิตศาสตร์ และมุมภาษาอังกฤษนะคะ มุมวิทยาศาสตร์ก็จะมาจากตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ มุมรักการอ่านของเรานะคะ มุมนี้เด็กๆก็จะชอบมากเลยค่ะ ไม่ว่าป.1 ป.2 ป.3 เขาก็จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อ่านป.1 บ้างป.2 บ้างแล้วก็มาป.3 บ้างค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุม มุมที่เราจะทำสื่อการสอนแล้วก็เป็น วิจัยในชั้นเรียนของเด็กนะคะที่เราจะพัฒนาเราจะให้ฝึกมาตราตัวสะกดนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนค่ะอันนี้ก็จะเป็นแผนการเรียนของเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นงานในชั้นเรียนนะคะก็จะเป็นแบบรายงานนักเรียน แล้วก็มีเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ ค่ะเรามาดูมุมต่อไปเลยนะคะมุมต่อไปก็จะเป็นมุมส่งงานนะคะเด็กๆก็จะได้ มีมุมที่ส่งงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะจากนั้นมาเราก็มาดูมุมโต๊ะคุณครูค่ะโต๊ะงานคุณครูที่ไว้นั่ง ไว้รอสอนนักเรียนนะคะค่ะอันนี้ก็มุมสวยงามสวยหล่อนะคะเด็กๆก็จะชอบมากมุมนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ได้แล้วนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะมุมของเราแต่ละมุมของ ห้องคุณภาพ ตัวอย่างของชั้นประถมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านขุนด่านขอขอบคุณค่ะ